สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันครับ สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็กลับมาสู่รายการเที่ยวกับธรณ์รายการเดียวที่พิธีกรอย่าว่าแต่แต่งหน้าเลยนะฮะ ล้างหน้ายังไม่ทำ เมื่อกี้มือปื้นๆดู
รู้สึกมันเหนียวสกปรกเหลือเกิน
เฮ้ยนะฮะเพราะงั้นรายการเที่ยวกับธรณ์ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่ารายการของเราเป็นรายการท่องเที่ยวเชิงสาระ ซึ่งจะเน้นในเรื่องของความดิบเถื่อน แล้วก็ความง่ายๆเป็นกันเองแล้วก็ดิบเถื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่ใจว่า
เราก็ดิบเถื่อน
อืม
ซึ่งคราวก่อนเนี่ยหลังจากที่จอมันมืดๆตื้อๆไปแป๊บหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้พอกลับมาปุ๊บเนี่ย
เพราะใครฮะเพราะใคร
<laughs>
เราก็กลับมาคืนความสุขกันให้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
อืม
กรุณาอย่าพาดพิงหรือแตะต้องรายการเที่ยวกับธรณ์เป็นรายการที่มุ่งสาระในเรื่องของการทำประโยชน์ให้กับชาวบ้าน
อืม
ปฏิรูป
เป็นรายการให้ความสุขเหมือนกันนะ คนผู้ชม ดูแล้วเนี่ยมีความสุขยิ้มตลอดเรื่องที่เราอาจารย์
เห็นหน้าพี่เล็กก็ยิ้มแล้ว
<laughs> เห็นไม่ใช่
สงสัยว่าคนนี้นั่งอยู่ทำไมอะไรเงี้ยนะ
<laughs> เนี่ยไปคอยส่งยิ้มให้
นะฮะเพราะฉะนั้นเที่ยวกับธรณ์นะครับ แน่นอนว่าตอนแรกเราก็นึกว่าจะไม่ค่อยมีคนดู ปรากฏว่าพอออกญี่ปุ่นเทปแรกเทป2ไปเนี่ย ก็มียอดสั่งหนังสือเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ
สองเล่ม
โอ้โห คูณด้วย100อ่ะ
กี่เล่มพี่เล็ก
ผมไม่ได้เป็นคนจัดส่งแต่อาจารย์ ล็อตนั้นกี่เล่มนะ100เล่มได้นะ
ใช่รถ10 ล้อไหมเหรอ
อ๋อ <laughs> ใช่10 ล้อ
หนังสือหรืออะไรฮะ
หนังสือเพราะฉะนั้นนะครับเราก็รายการเที่ยวกับธรณ์ของเราก็เลย
งงไหมงงไหมมีจอพรีวิวเอียงไปเอียงมางงไหม
อืม
งงอะดิ
โอ้โห ผ่านจัดมา7 ปี 8 ปีแล้วพี่ไม่มีอะไรเลยโลกนี้งงเลยก็อดซิลล่าเท้าเอาเท้าโผล่เข้ามาผมยังไม่งงเลยนะฮะรายการเที่ยวกับธรณ์เราก็เลยแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศของการไปญี่ปุ่น
อืม
เหรอ
นี่กางเกง
นี่มัน
แอะ
กางเกง
<laughs> รองเท้านี่ขโมยคุณลุงที่ไหนมาเนี่ย
อย่าสนใจรองเท้านะมองไม่ออกจอนะฮะกางเกงที่เห็นคุณผู้ชมเห็นวูบเมื่อกี้ไปกอม
ยี่
เดอกระชอง
ผมไม่รู้จัก
ไอ้ที่หน้าเสื้อยืดที่
เป็นรูปหมารูปอะไรเหรอ
หมาเหมืออะไรเราคนยิ้มเป็นรูปตาสองอันไงเราไม่รู้จักกอมเดอกระชอง
ไม่รู้ผมใส่แต่เสื้อสีดำอย่างนี้ไม่เคยใส่ยี่ห้ออื่นเลย
อ๋อที่มีลูกตาก็มีคิ้วน่ะเหรอ
พี่แดกจะรู้จักต้องพิจารณา
อ๋อ ดัง
เนี่ยถ้า
ตัวเองแล้ว
ดังดัง
เป็นจระเข้อย่างพี่เล็กเนี่ยโอเค
อืมของผม
นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศญี่ปุ่นนาฬิกาก็ใช่
ไซโก้
<laughs> หน้าปัดเขียวนะครับหน้าปัดเขียวดูปิ้งปิ้งปิ้ง
กรอบเขียวหน้าดำฮะ
กับเขียวหน้าดำหายากนะครับก็ใกล้ๆญี่ปุ่นนะสวิตกับญี่ปุ่นก็อยู่ติดกัน
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อหนังสือเนื่องจากว่า มีสตังค์พอซื้อนาฬิกาแพงๆใส่อยู่แล้ว
เจิ้นพัน
จะเห็นว่าของแท้กับของปลอมเนี่ยของปลอมไม่ใช่ของปลอมกับของแท้เนี่ยมันจะต่างกัน
ไม่ต่างหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่มีนะฮะดร.ธรไม่เคยใส่
อืม
นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีข้อมูลจากหนังสือพิมพ์แสนดี
ที่เราจะใช้พูดคุยกันในรายการ
ใช่ก็คือหนังสือพิมพ์ ASTV ผู้จัดการนะครับ มี
นี่ฮะ ธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ครับ อยากจะขายบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่
ขายบ้านอะไรนี่
อันนี้เน้นการท่องเที่ยว
ทัวร์เที่ยวนี่ไงให้ดูทัวร์เที่ยว
อ๋อ
ทัวร์
ญี่ปุ่น
นี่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 
นี่เยอะมาก
ข้างหน้าก็มีมันจะเปิดทำไมข้างหลังเนี่ย 29,900
เจแปนเหรออาจารย์
นี่
แต่อย่าออกชื่อบริษัท ญี่ปุ่นใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมฮึ
เนี่ย
ให้ดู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 นิดนึง เห็นไหมเห็นไหม
ตัวเบิ่มเลย
นี่เห็นไหม นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าในราคานี้คุณสามารถไปเที่ยวญี่ปุ่นได้
อืม
ใช่ครับแล้วก็สามารถอยู่สนามบินได้
เดินออกไปเที่ยวแล้วกลับเข้ามานอนสนามบิน
ไม่ใช่หมายความว่าเครื่องบินมันไม่บินตั้งแต่ต้น
<laughs>
แต่แน่นอนนะครับแล้วก็ลองติดตามกันดูนะครับในเรื่องของญี่ปุ่นแต่ที่สำคัญ
นี่
เฮ้ย
ฟรี Wi-Fi on bus เที่ยวไปอัพรูปไป
เดี๋ยวนี้รถเมล์สาย8ก็มี
บ้า สายแปดเอาให้มันจอดตรงป้ายก่อน
เหมือนเมืองนี่แหละวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวนี้เขาญี่ปุ่นก็ Wi-Fi on bus หมดนะฮะซึ่งในอนาคตอันใกล้เนี่ยของเราเนี่ยเครื่องบินการบินไทยก็จะเริ่มมี
อืม
ฟรี Wi-Fi
รถเมล์เราก็เตรียมแล้วเดี๋ยวมันจะมี Wi-Fi ฟรีแล้วรถเมล์
ใช่นะฮะก็บอกแล้วไงสาย 8จะได้จอง
ครับ มันดักไม่ค่อยทันมันเป็นขึ้นของกทมที่เขาแจกไม่ใช่อาจารย์
สาย8นี่เร็วกว่าคลื่น Wi-Fi เหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านะฮะ
ยิ้มก่อนดิยิ้มก่อนผมกำลังเซลฟี่อยู่
อย่าแปลกใจนะฮะถ้าเกิดคุณเพิ่งมาชมรายการในครั้งแรกอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เบื้องหน้าผมเนี่ยก็คือหนังสือชุดใหม่นะครับ
นี
อืม
่
โอ้ย
ยิ้มหวานใช่นะ
ยิ้มหวานน่ารัก ตอนนี้เป็นชาวน้อง
ชาวอะไรฮะ
บัดดี้บอก
มั่วแล้ว
ผมจะไปทราบได้ไงคนนี่พม่า มีคนหนึ่งชาวมาเลนะครับ
อืม
เหตุผลที่เรามีทั้งพม่าชาว เด็กน้อยชาวพม่าแล้วก็สาวน้อยชาวมาเลมาเนี่ยด้วยเหตุผลง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ AEC หรือประชาคมอาเซียนนะครับ
ย่อมาจากอะไรฮะ
AEC จริงๆนี่มันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแต่จริงๆอาเซียนมีความร่วมมือหลายด้านแต่ทุกคนก็เรียก AEC ก็เลย AEC ด้วยกันไปหมด
อาเซียน
Economic
เซีย
กิ้วกิ้ว
<laughs>
ใครอย่าไปจำได้เว้ย ช่วยเข้าใจหน่อยนะครับ
นี่ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน
เราไม่เคยมีสคริปต์เราไม่เคยมีอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไปกันเรื่อยๆ
อืม
แต่ที่กำลังจะบอกคุณผู้ชมเนี่ยก็คือว่า ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC กำลังจะเข้าเรากำลังจะเข้าไปเป็น1ใน10ชาติอาเซียนเพราะฉะนั้นด้วยความเฉลียวฉลาดของอาจารย์ธร
อืม
ก็เลยขอให้ทางสำนักพิมพ์เนี่ยจัดทำหนังสือซึ่งถ้าเกิดเอาแบบเล่มบางๆธรรมดา
ด้วยความเฉลียวฉลาดเลยเหรอฮะ
ใช่ หลายเรื่องแล้วจำรองเท้าผ้าใบได้ไหม
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากรองเท้าผ้าใบผ่านไปแล้วผมไม่ได้พูดอะไรนะฮะไม่มีปิ๊บปุ๊บปั๊บอะไรไม่มีเลยนะฮะ
ขายรองเท้าด้วยเห
อืม
อ
รอฮะ
ขายหนังสืออย่างเดียว
ย่าหาว่าผมแตะต้องเลยนะผมไม่แตะไม่แตะ
อืม
ขายรองเท้า
ไม่แตะไม่เกี่ยวความขัดแย้งในอดีตลืมไปนะฮะ
อืม
เรามุ่งสู่อนาคตนะฮะให้มันขัดแย้ง
ปฏิรูปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกคืนความสุขอย่างเดียวเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนั่นก็คือการคืนความสุขให้กับ คุณผู้ชม
อืม
เพื่อจะได้จ่ายตังค์กัน เนื่องจาก AEC เรากำลังจะเข้าเพราะฉะนั้นเราไม่ทำหนังสือบางๆเราทำทั้งทีเราต้องเอาให้เจ๋ง
ใครเก่งฮะ
เอาให้เจ๋งโทษที เจ๋งเอาให้เด็ดนะ
อืม
เอาให้เด็ดก็คือปกแข็ง
เป็น ปกแข็งขนาด10 นิ้วคูณ10 นิ้ว หนาปึกนะฮะ
หนากี่หน้าพี่เล็ก
อืม
260 หน้า ผมก็จะดูว่าพี่เล็กจำได้ไหม260 หน้านะฮะซึ่งหนังสือหนาปึกปกแข็งอันนี้ก็คือหนังสืออาเซียนสไมล์หรือแปลเป็นไทยก็คือรอยยิ้มแห่งมิตรภาพของชนชาติในอาเซียน
อืม
อาเซียนสไมล์ มี S ด้วยเพื่อว่าให้เห็นว่าสมายกัน10ชาติ
อาเซียนสมายรอยยิ้มอาเซียนแล้วคำว่ามิตรภาพมาจากไหน
ทำไมเรายิ้ม M ไง M M มิตรภาพ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดไปหมดนี่ไม่เคยมีบทนะฮะไม่เคยมีการซ้อมเพราะฉะนั้นมุกอาจจะลุงบ้างป้าบ้างก็รับกันไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็กลับมาที่อาเซียนสมายก็คือหนังสือปกแข็ง เราครั้งนี้เนี่ยเราทำสองภาษาด้วยเพราะทราบดีว่าคุณผู้ชมทางรายการ News One เนี่ยหลายท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะอ่านภาษาไทยได้ เราก็เลยทำ
ภาษาอังกฤษด้วย
อ่านได้ก็ซื้อภาษาอังกฤษไปด้วยก็ได้เผื่อจะมีจะได้เปิดเผย
อ่าฮะ รูปภาพเหมือนกันป่ะอาจารย์
ไม่เหมือนนี่ไงนะอันนี้หน้าปกเลยครับหน้าปกอาเซียนสมาย
อ่า เพราะฉะนั้นควรจะซื้อสองเล่มเลย
สีสีหมดข้อแรกนะครับ
คือเล่มหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งเป็นภาษาไทย
แยกกันต่าง
เนี่ย
อ๋อประเภทแบบหน้าหนึ่งภาษาอังกฤษหน้าหนึ่งภาษาไทยอย่างนี้เราไม่ทำ
หากไปเลยจบไปเลยแล้วก็ มันถูก พูดอะไรก็ถู
มันถูกนี่คือมันราคาถูกไปใช่ไหม
กใช่ใช่มันชีพ
อืม
ภาษาอาเซียนชีพ
แล้วกล่องสีแดงนี่เอาไว้ทำอะไรฮะ
เดี๋ยวสิยังไม่จบต้องเกริ่นมาก่อนการเกริ่นการพูดที่ดีต้องพูดอย่างนี้แล้วพุ่งมาหาทางนี้
เดี๋ยวค่อยๆ อืม
หมอมาปิดการขายตอนหลัง
อืม
จบใช่เขาเรียกการพูดแบบกรวยสิบวิ่งผม
อืม
ที่ผ่านมาเราพยายามจะเหมือนกับขึ้นเป็นพีระมิดตลอด
แต่ที่ผ่านมาเราไปเส้นตรงมันไม่เคยรวมพลได้
กระจายไปเรื่อย <laughs> มันสรุปลงไม่ได้
กลับมาที่อาเซียนสมัยอีกทีครั้งนี้เนี่ยเป็นหนังสือพิเศษจริงๆเพราะว่าเป็นหนังสือที่ทำสี่สีทุกหน้าในคอแลข้อที่2คือรวมพลทุกคนเท่าที่เรามีสัมพันธ์กันนะฮะดึงเข้ามาเพื่อมีส่วนร่วมยกตัวอย่างเช่น
อืม
ในหนังสือเนี่ยจะกล่าวถึงประเทศทั้ง10ประเทศในอาเซียน คนผู้เขียนเนี่ยไม่ใช่มีผมคนเดียวผมเขียนนี่ผมเป็นส่วนน้อยๆแต่รับตังค์เยอะเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้จักพี่ลุงหรือลุงมณีเมฆโสพลนั่นเป็นบก.
อืม
เป็นบก.การเขียนแล้วก็
เป็นบกเล่มนี้เหรอครับพี่ลุง
บก.เขียน
แล้วได้ตังค์เท่ากับอาจารย์ธรไหม
เท่ากัน ผมเขียนให้2เรื่องเร็วๆด้วยจริงๆเขาบอกอุ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จ เรื่องเนื้อผมเขียน15 นาทีก็จบแล้ว <laughs> อ้าวความเซียนมันผิด เพราะฉะนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีผมเขียนมีพี่ลุงเขียนมีพี่หมูสมศักดิ์ก็เขียน
สมศักดิ์ไหนฮะ
น้ำจากบก.รายเดือนไง เฮ้ยพี่อยู
เงียบเงียบเลยไหม่
แถวนี้ป่ะบก.รายเดือน
พี่หมูสมศักดิ์แล้วได้ยินแต่พี่หมูพี่หมูเฉยไม่เคยเรียกพี่สมศักดิ์
ก็นั่นนะชื่อจริงเขาชื่อสมศักดิ์นะฮะแล้วก็
อ๋อ ใช่ฮะ
อ๋อดร.ปิติดร.ปิตินี่เป็น อาจารย์ประจำที่ศูนย์อาเซียนศึกษาของจุฬานะฮะอาจารย์เขียนให้เรามา2เล่มแล้วเล่มนี้อาจารย์ลงเต็มที่แล้ว
ได้ตังค์ไหม
ถามอาจารย์ปิติดิ อาจารย์ธรได้ แล้วก็เล่มนี้เราเอาจริงนะเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังทั้งคุณเมย์พูดและพี่เล็กที่ไม่พูดเลยจะรู้สึกว่าอาเซียนสมายเป็นหนังสือกิ้วๆจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราเชิญท่าน สุรินทร์พิสุวรรณ
อืม
ซึ่งเป็น
เชิญมาทำไมฮะ
อดีตเลขาธิการอาเซียน
เชิญมาเพื่อ
มาเป็นประธาน
อะไร
เพื่อเป็นเกียรติ และให้ความปรึกษา ประธานที่ปรึกษาไม่เคยได้ยินอ่ะ
เอามาแล้วม
ก็ท่านีให้คำปรึกษาไปพบมาแล้ว
เขียนคำนงคำนำคำนิยมหรืออะไรเงี้ย
เข้าใจว่ามี
อืม
เอาก็แสดงว่าไม่กิ้วกิ้วอ่ะ
มีท่าน ไม่กิ้วๆแล้วก็ช่างภาพของเราครั้งนี้เราเอามาหมดนะฮะมีทั้งคุณวินิตรังพึ่งซึ่งเป็นบก.อสท.แล้วก็มี
อืม
ก้องบารมีเต็มบุญเกียรติซึ่งก็เป็นช่างภาพ
อืม
เราส่งจริงๆเนี่ย คือจะพูดความจริงให้ก็ได้ <laughs> คือเราใช้วิธีถึงขั้นส่งช่างภาพไปแต่ละชาติเลย เพื่อไปถ่ายรูปมันไม่ได้เอารูปเก่าๆมานะเอารูปมาโดยเฉพาะ
อืม ถ่ายรูปรอยยิ้มของคน
หมาได้
เพราะถ้าเป็นคุณ
วัฒนธรรมมันรวมหมดอ่ะ
มีหมดอะ
บารมีเนี่ย
มันรวมหมด
ถ่ายหมดหมาภูเขาไฟ
แมวยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
แมวตายก็มันโดนต้มอะไรเงี้ยนั่นคลิปนะฮะไม่มี
เฮ้ย
จะมีหมดครับเราลงทุนมากหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ลงทุนมากเพราะส่งช่างภาพไปเพื่อที่จะไปถ่าย แต่ละประเทศแต่ละประเทศบางคนเนี่ยไปอยู่10 วันนะ
อืม
9วันเที่ยว
อย่างนี้ต้นทุนในการทำก็ต้องสูงมากหนังสือก็ต้องออกมาแพงถูกไหม
ก็ถ้าเกิดฮะหนังสือไม่แพงฮะ เขาเราไม่เคยขายอะไรแพงด้วยจากเราเข้าใจดีว่า
นะผมดูราคา
ว่าเลย
<laughs> ว่ามันเป็นเหมาะสมกับ ราคาไม่แพงเกินไป
เราอยากให้เป็นความรู้มากกว่าเขาเรียกว่าคืน
อืมอืม
เราจะก้าวสู่การเป็นครอบครัวใหญ่
ความรู้สู่สังคม ใช่
อาเซียนอย่างสมบูรณ์ในปี 2558 สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ร่วมกับศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภูมิใจนำเสนอผลงานจาก 6 ช่างภาพชั้นนำและนักเขียนสารคดีแถวหน้าของไทยรุ่งมณีเมฆโสพลธรธำรงนาวาสมบัติวินิตรังพึ่งบารมีเต็มบุญเกียรติที่ออกตระเวนเก็บภาพและเรื่องราวกว่า 20,000 ภาพ ใน 10 ประเทศอาเซียนถูกคัดกรองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อ คุณภาพที่สมบูรณ์ที่สุดบันทึกอยู่ในหนังสือเล่มนี้ต้อนรับอาเซียนปี 2558 อาเซียนสมาย พิมพ์4สีทั้งเล่มเลย
สีนั่งเล่ม
โอ้10 นิ้วคูณ 10 นิ้วครับปกแข็ง จัดพิมพ์ใน 2 แบบคือฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะฉบับภาษาไทยราคาเต็ม 2,500 บาท แต่ถ้าเป็นสั่งจองตอนนี้จะเหลือ 1,950 ส่วนฉบับภาษาอังกฤษราคา 3,000 บาท แล้วก็ถ้าสั่งจองจะเหลือ 2,400 บาท แล้วก็ที่เห็นกล่องแดงๆนี่ก็คือ
พี่เล็กอธิบายคุณภาพ
กล่อง
เฉพาะผู้ที่สั่งจองเท่านั้นที่จะได้กล่องนี้ไป
อือฮึ
ซึ่งกล่องนี้ไม่ธรรมดา
สั่งในรายการนี้นะครับ
อธิบาย
อาจารย์พูดเลย
ผมจำไม่ได้พี่เล็กเห็นชอบใจนะ
มูลค่าเนี่ย300 บาทนะครับ กล่องเนี่ย
มันมีอะไรพิเศษนอกเหนือ
เป็นหนังเทียมสั่งจากนอกมาจริงๆอันนี้เรื่องจริงเป็นหนังเทียมสั่งจากนอก
นอกนี่คือ
ประเทศเรา
<laughs> นอกออฟฟิศก็นอกเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยจริงๆอันนี้คุณวิทยาบอกว่ามันแพงมากต้นทุนนี้ก็นั่นแล้ว
กล่องเดี๋ยวนี้แพงมากนะฮะ
ขนาดได้ทำ
ไม่คือจริงๆจะมีดิ้นทองเขียนว่าอาเซียนสมาย
มี
มัน
นะ
ปกก่อนนี่
ต้องมีอะไรบ้างไม่ใช่แดงๆเฉย
มีดิ้นทอง อันนี้มันเป็นต้นแบบน้อง
อันนี้ยังไม่ได้ทำ
ๆ
ต้นแบบใจเย็นๆ
อืม
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น กล่องนี้เนี่ยจะให้เฉพาะสำหรับคุณผู้ชมที่
ที่สั่งจองเท่านั้น
สั่งจองเท่านั้นนะครับไปซื้อตามร้านนี่ไม่มีกล่องแน่นอน
อืม
แล้วราคาตามร้านก็จะแพงกว่านี้อีกต่างหาก
ก็นั่นอ่ะ 2,500
อืม
3,000
2,500 ภาษาไทยเหลือ 1,950 ถ้ารอไว้ซื้อตามร้านก็ 2,500 นะฮะส่วนภาษาอังกฤษ 3,000 ก็เหลือแค่ 2,400 ได้กล่องไปด้วย
ได้กล่องด้วยได้กล่อง
ได้กล่อง
ซึ่ง
ดิ้นทอง
เอากล่องไปอย่างเดียวก็คุ้มแล้วฮะ
กล่องนี้ไว้เก็บไง
เอามีเนื้อหาสาระอยู่
อืม
นี่มีนี่เขาเมื่อกี้อ่านชื่อไปแล้วมีคนเดียวเท่านั้นนั่งเขียนด้วยได้ภาพด้วย
ธรธำรงนาวาสวัสดิ์
ใช่สองทาง
ได้ทั้งเงินได้เงินสองอ๋อได้ทั้งเงินค่าเขียน
ก็ผมไม่น่าเขียนผมช่างภาพ
เงินค่ารูป
อืม
แต่บ้ายยังถ่ายวิดีโอกลับมากะขายต่ออีกเดี๋ยวทำสิงคโปร์เล่มเดียวผมทำผมรับผิดชอบสิงคโปร์
นำเรื่องสิงคโปร์หรือว่าไง
ครับฮะ
ทำเป็นเล่มออกมาแยกออกมาอีกเหรอ
อันนี้รับคนเดียวเต็ม
โอ้โหสิงคโปร์ผมมีรูปเพียบเลยเอาไหม
ดีดีเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์แล้วก็
ผมจะได้ตังค์ไหมผมได้ตังค์ไหม
ถ่ายคลิปมาด้วยถ่ายคลิปมาออกรายการเดี๋ยวยื้ออีกสัก8
ผม มีได้ตังค์ไหม
ตอน
ได้ตังค์ไหมได้ตังค์ไหม
ก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ไง
อืม
จ่ายเป็นค่าจ้างดำเนินรายการ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็
เดี๋ยว บอกเบอร์สั่งจองก่อนนะ 0827828353 ครับและ 0827828356 จำเบอร์เอาไว้นะฮะ2เบอร์ที่มันไม่เคยจะเรียงกันเนี่ยนะฮะ 082-782-8353 และ 082-782-8356 ส่วนใครที่มี Facebook ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับบน facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ครับ
ตอนนี้ก็กลับมาสู่บรรยากาศของโตเกียวอีกเหมือนเดิมนะครับเรากำลังท่อง
อันนี้ขายก่อนได้เงินก่อน
อันนี้มีเล่มเรียบร้อยแล้วอันนั้นเป็นสั่งจองนะครับสั่งจองนะครับสั่งจองนะครับ 3 คำ
เอเซนสมายนี้สั่งจองแต่อันนี้เนี่ยวางแผงแล้วนะฮะพาหวานใจไปโตเกียว
สั่งจอง ใช่แล้วนะครับ โทษทีฮะเมื่อกี้อาเซียนสมายเนี่ยน่าจะออกหนังสือน่าจะออกประมาณ10 ธันวาคม
ไม่ทันงานหนังสือรอบนี้
ไม่ทัน ก็อย่างเงี้ยไม่ชำนาญ
ไม่ทันแล้วจะไปขายตอนไหน
ไม่รู้เขาผมได้เงินแล้วผมไม่เกี่ยวกับยอดพิมพ์
ทำไมไม่ปั้นให้มันออกมาไม่ทันใช่ไหม
ผมปั้นแค่ ญี่ปุ่นผมก็เหนื่อยพอแล้วอย่าให้ปั้นหลายเล่มนะงานนี้สำหรับคุณผู้ชมที่สงสัยว่า งานมหกรรมหนังสือแห่งชาติจะมีเมื่อไหร่เนี่ยจริงๆมีตั้งแต่วันที่15ถึง 25 15ถึง
ครับ
ตุลาคม
25 ตุลาคมก็เดือนหน้า15ถึง25งานนี้จันทร์3เล่มนะครับ
อะไรบ้างฮะ
ญี่ปุ่นออกแล้ว
ต่อด้วย
พาหวานใจไปปักกิ่ง
มันออกไปนานแล้วนี่
ไม่มัน rewrite ทำใหม่หมดคือพยายามคราวก่อนนี่พยายามโละสต็อก
ไม่
แล้วคราวนี้ก็ rewrite แล้วก็ทำใหม่หนาขึ้น
เติมค่ะครับไปในท้ายประโยค
โอ้โหยาวเพียบเยอะ นะฮะแล้วสุดท้ายเดี๋ยว อีก2 อาทิตย์เจอกันก็คือ กาลาปากอส
อ่า
เอากาลาปากอสเธอทำไปแล้ว
ไม่นี่ไปกับ น้องคริส กับชาวแห่งทรายสีเพลิง
น้องคริ สที่ใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อกี้น่ะเหรอ
คริสหอวังไม่มีชุดคริสหอวังน่ารักแล้วก็ มีอื่นๆเดี๋ยวมาดูกันแต่วันนี้มาดูกันที่โตเกียวก่อนภาพพร้อมแล้วเชิญครับ
ที่ไหนฮะ
โอ้
ใครเดินมาเนี่ย
สาวญี่ปุ่นเว้ย
อันนี้มันอยู่ที่
ผมเพิ่งรู้ว่ารายการนี้มีคนดู
อ่ะ
เหรอ
มีคนสั่งซื้อหนังสือไม่เยอะไงก็ถึงบอกว่าที่แรกเมื่อ2ตอนก่อนนั้นพูดกันกิ้วก้าวกิ้วก้าวนึกว่าไม่มีใครดู
นั่นน่ะดิ
ปรากฏว่ามีคนดูเยอะเลยแย่จัง
งั้นเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนไหมพี่เล็ก
คุณจะล้างหน้าก่อนไง สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็คือรถไฟฟ้าญี่ปุ่น นะฮะเขารถไฟฟ้าญี่ปุ่นนี่เก็บตามระยะทางนะครับไม่ใช่ตลอดสายหยุดนิดนึงครับ คุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขรถไฟฟ้าหลายหลายสายแล้วก็จะมีตัวเลขนั่นก็คือราคาเป็นเยน
อืม
นะฮะส่วนราคาเป็นเยนเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่
ก็100 เยนเท่ากับ30
พอดี
บาท
ผมก็เลยเตรียม prop
อะไรฮะ
มี pocket money แจก พิธีกรสองคน
หนึ่งอู้
<laughs> ใบละหมื่น
อันนี้ ใบเท่าไหร่นะ
หมื่นเยนหมื่น
หมื่นเยน
หมื่นเยนหมื่นเยนหมื่น
เยน
ภาษา
เยนก็เท่ากับ300 บาท
3,000ดิ
3,000เหรอ นี่ใบละ 3,000 เลยเหรอ ผมยังไม่เคยมีแบงค์ญี่ปุ่นเลยนี่เป็นใบแรกที่ผมได้จับ
เอาคืนมา
ดมมา
หอมหอมหอม
นี่ท่านอะไรฮะ
นี่ 3,000 3,000 หมื่นก็3,000ใช่
อย่าพยายามมั่วอย่าพยายามมั่ว
มึงงั้นก็ไม่บอกแล้วกัน <laughs> นะครับก็นี่ก็คือเงินเยนที่เรามาเป็น prop ประกอบฉากจะเห็นนะว่ารายการของเที่ยวกับธรณ์ไม่ใช่กิ๊กๆนะฮะ prop ทีหนึ่งไม่ใบเดียวมาเป็นปึ้ง
นี่เห็นบอกว่ากำลังจะไปอีกฮะ
ไม่เงินมันถูก
เลยแลกเก็บไว้ก่อน
คุณผู้ชมครับเงินเยนตอนนี้30
แล้วไงฮะ
ก็แลกมันไว้สิ
มันลงมากเลยนะรีบรีบแลกซะก่อน
ใช่ ผมซัดก่อน
อืม
ถึงอย่างผมนี่ผมเขียนไว้หนังสือเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าเกิดเงินถึง30เมื่อไหร่ผมแลกไว้ก่อน
อืม
เตรียมไว้เลยสบาย
ผมรออยู่ตกสัก 29
แล้วมันจะขึ้นทีเท่าไหร่อ่ะตอนที่มันแพงๆนี่มันเท่าไหร่
32นะตอนนี้นะอยู่
33เคยขึ้นถึง33
อืมสาม
แต่เจ้าแพงๆจริงๆก็40เคยมีด้วย
นั่นเนี่ยคงไม่ถึงอ่ะ
นานแล้ว ตอนที่ผมหลงซื้อ
ไม่ครับผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้า
<laughs> ผมหลงซื้อ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราซื้อวันนี้ซื้อแบบเก็งกำไรอ่ะ ได้ไหม
อย่าไปเก่งมันเลย
มันต่างกันไม่มาก
ต่อ
เวลาขายได้
เพราะฉะนั้นราคาเงินเยนเห็นใช่ไหมฮะเงินเยนพวกนั้นก็คือราคาที่จะขึ้นว่าจากสถานีของเราซึ่งมีป้ายสีเหลืองเนี่ย ชีวิตมันสับสนมากเลยวะ
ใต้สีเหลือง
อืม
ไม่ใช่มันไปเปลี่ยนจอไปมาป้ายสีเหลืองนะฮะ
งงอะดิเห็นไหมล่ะ
จะเห็นจากป้ายของเราเนี่ยถ้าเกิดไป1ป้ายก็จ่าย170เยน2 ป้าย170จากนั้นก็ขึ้นไป
อืม
ว่ากันไปเรื่อยๆ210เยนเห็นไหม
ไปทางซ้ายมือ
มันตัดกับไอ้สายสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
อ่าฮะ
นะฮะมัน
ถ้าเราจะไปขึ้นสายสีน้ำเงินแล้วก็ลงตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็เปลี่ยนสายอะไรทำนองอย่างนี้
เออแล้วไปจากไปขึ้นจะไปขึ้นสีเขียวก็ไปขึ้นตรงนั้นถ้าจะไปต่อสีส้มก็ได้
ได้ไม่ยากหรอกในหนังสือมีแผนที่รถไฟฟ้าให้หมดแล้วครับไอ้นี่เอามาให้ดูเฉยๆว่าเขาคิดราคาตามไอ้นี่เราก็หยอดตั๋วตู้อัตโนมัติแล้วก็จ่ายเงินตามนั้นต่อนะครับ
อืม
เห็นไหมฮะมันก็จะมีตู้ให้เรียบร้อยตู้พวกนี้ก็อยู่ข้างล่างแล้วก็มันจะมีตัวเลขเงินขึ้นมาเห็นไหมฮะปึ๊บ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 แล้วก็กดตัวเลขเงินง่ายๆเหมือนเมืองไทยรถไฟฟ้าอันนี้สายนี้ชื่อยามาโนเตะนะฮะยามาโนเตะก็คือวิ่งเป็นวงกลม
อ๋อ
กลมไปเรื่อยๆเป็นใครใช้ JR Pass เนี่ยก็สามารถขึ้น ยามาโนเตะได้เลยเพราะว่าเป็นรถไฟ JR ตอนนี้ผมจะเริ่มพาเที่ยวแล้วครับแห่งแรกที่เราจะไปกันเนี่ยเรียกกันว่า บัทุนะ
พิพิธภัณฑ์
<laughs> ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์พี่Sea Life Park
อ่า อ๋อเอาคน
นะฮะมีผมโผล่มาด้วยเพราะว่าครั้งนี้ไปกับทีมงาน ตอนนั้นยังอ้วนอยู่ตอนนี้ผอม
เรื่องเท่าเดิมฮะ
Sea Life Park เป็นอยู่แยกออกมาตรงชันเมืองโตเกียวพี่เล็กไม่เคยไป
นะฮะ
ถูกมากนะฮะเพราะว่าเป็นอควาเรียมที่ราคาถูกมากถูกกว่าสยามโอเชียนเวิลด์ด้วยซ้ำนะฮะ เขาสนับสนุนให้คน
ควรพาลูกไปไหม
พาลูกไปเนี่ยหยุดนี่นะ
อืม
อันนี้จะเห็นชัดเจนเขาจะเริ่มสอนพอเข้าไปปุ๊บพาลูกไปได้เลยถูกมาก ถูกมากๆสำหรับยิ่งเด็กนะฮะจะเห็นกระแสน้ำ คุโรชิโอนะฮะแล้วก็กระแสน้ำก็จะพาไอ้ตัวนี้โผล่มาด้วย
ฉลามหัวค้อน
ใช่ในหนังสือนี่ผมอธิบายเกี่ยวกับฉลามหัวค้อนว่าฉลามหัวค้อนจะต้องทำไมหัวเป็นค้อนหรืออะไรต่างๆนานาแต่หนนี้เนี่ยขอข้ามไปเรามาคุยกันเรื่องปลาทูน่าดีกว่า
อือหือ
หยุดฮะจะได้ดูปลาดิบ สังเกตปลาทูน่านะฮะอย่างแรกสุดปลาทูน่าเนี่ยมีหลายชนิดในข้อแรกปลาทูน่าที่เรากินกันเรียกปลาโอในข้อที่2ข้อที่3ก็คือเรากำลังจะเบรก ติดตามเรื่องปลาทูน่าต่อ
เอาแค่นี้เหรอ
ช่วงเบรกก่อนนี่
ก็เขาชูนิ้วแล้วอะ
<laughs> เบรกก่อนได้จะ
ก็ไม่เป็นไรเราคุยได้
เดี๋ยวเขาโดนตัดคุยไปโดนเสียน้ำลายเปลืองเงิน
ไม่เป็นไม่ตัดใครเขาจะมาตัดเราเต็มที่เขาก็ปิด
อย่างนี้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอ
<laughs> เอาแค่นี้
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้อย่าลืมนะฮะใครที่สนใจอยากจะรู้เรื่องราวหรือเตรียมจะไปญี่ปุ่นโดยเฉพาะโตเกียวนะครับอ่านได้จากหนังสือเล่มนี้ฮะพาหวานใจไปโตเกียวผลงานเล่มล่าสุดของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับ
กันช่วง
วางแผงแล้วนะฮะดูได้ตามร้านหนังสือแต่ผมว่าถ้าเป็นแฟนรายการจริงๆโทรสั่งซื้อจะถูกมากนะฮะปกติราคาเต็มเนี่ย420 บาทถ้าโทรสั่งซื้อเหลือ360 บาทแล้วก็จัดส่งให้ถึงบ้านด้วยนะครับและยังถ้าเป็นสมาชิกก็จะลดไปอีก20 บาทเหลือ340ลองโทรมาดูแล้วกันนะฮะ082 782 8353และ082 782 8356ส่วนใครที่อยากจะดูติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของดร.ธรเพิ่มเติมลองเข้าไปได้ใน Facebook ของอาจารย์ธรนะฮะพิมพ์ facebook.com/thonthon จะมีรูปหน้าการ์ตูนอาจารย์ธรเด้งขึ้นมา
เดี๋ยวจะเปลี่ยนละ
ก็ follow กันไปนะครับช่วงหน้ากลับมา กินปลาทูน่า
ใช่
ที่โตเกียวกันสักครู่ครับ